บทที่ 2071 ดูเหมือนว่ายุคปัจจุบันจะยากลำบากมาก จิตวิญญาณส่วนที่เหลือกรีดร้องอย่างต่อเนื่องและหลินโม่อยู่ก็เพิ่มความเข้มข้นของเปลวไฟทำให้มันกรีดร้องดังขึ้นไปอีก จิตวิญญาณส่วนที่เหลือกรีดร้อง ไว้ชีวิตฉันเถอะฉันจะมอบมรดกให้คุณ ถ้าฉันถูกเผาจนตายมรดกก็จะสูญหายไปด้วย นั่นคือมรดกของราชันวานหลินโม่อยู่ไม่มีความเห็นอกเห็นใจจิตวิญญาณส่วนที่เหลือจะต้องตายแม้ว่านั่นจะหมายถึงการยอมแพ้ต่อมรดกก็ตาม แม้จะไม่มีมรดกฉันก็สามารถบรรลุขอบเขตราชันวันด้วยความแข็งแกร่งของตัวเองได้ เสียงที่เย็นชาของเขาดับความหวังสุดท้ายของจิตวิญญาณส่วนที่เหลือ หลินโม่อยู่ตั้งใจที่จะฆ่ามันแม้ว่านั่นจะหมายถึงการยอมแพ้ต่อมรดกก็ตาม คำพูดของเขาขับให้จิตวิญญาณส่วนที่เหลือคลั่งมันคำรามและพุ่งเข้าใส่หลินโม่อยู่ งูคางคกยักษ์ย้ายปรากฏขึ้นในท้องฟ้าดาราจิตวิญญาณส่วนที่เหลือแปลงร่างเป็นอสูรรูนโจมตีหลินโม่อยู่ กองทัพอันเดตไม่สามารถหยุดมันได้อสูรรูนตัวนี้มีพลังการต่อสู้อย่างน้อยขอบเขตอีกฟากฝั่ง นี่คือความบ้าคลั่งสุดท้ายของจิตวิญญาณส่วนที่เหลือเมื่อจิตวิญญาณส่วนที่เหลือของราชันวันคลั่งมันจะน่ากลัวอย่างยิ่ง หลินโม่อยู่คาดการเรื่องนี้ไว้แล้วและหยิบยันสามแสงออกจากคลังของเรือสมบัติอย่างใจเย็นและเปิดใช้งานมัน ด้วยก้าวเดียวหลินโม่อยู่ก็หายตัวไป จิตวิญญาณส่วนที่เหลือดูเหมือนจะเสียสติยังคงพุ่งเข้าใส่หลินโม่อยู่อย่างบ้าคลั่งแต่หลินโม่อยู่ใช้ยันสามแสง เพื่อเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดเทเลตไปทั่วท้องฟ้าดาราของอาณาจักรลับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นงูยักษ์ย้ายที่ก่อตัวโดยจิตวิญญาณส่วนที่เหลือก็ไม่สามารถแตะต้องหลินโม่อยู่ได้ เพลิงเผาโลกลุกไหม้อย่างรุนแรงและจิตวิญญาณส่วนที่เหลือก็อ่อนแอลงเรื่อยๆจนกระทั่งอัครรูนยุบตัวลงและจิตวิญญาณส่วนที่เหลือก็อยู่ใกล้ความตาย ฉันจะไม่ปล่อยคุณไป จิตวิญญาณส่วนที่เหลือซึ่งแทบจะไม่เหลือชีวิตพยายามร่ายคำสาปสุดท้าย หลินโม่อยู่เย้ยหยันและเปิดใช้งานวิชาโชคลาภระเบิด โชคของจิตวิญญาณส่วนที่เหลือถูกเปิดเผยมีค่า10สีเทาใกล้จะตายแล้ว ในทางกลับกันโชคของหลินโม่อยู่ก็ทะยานขึ้นเหมือนมังกร ความแตกต่างของโชคนั้นมหาศาลภายใต้วิชาโชคลาภระเบิดคำสาปของจิตวิญญาณส่วนที่เหลือก็ถูกขัดจังหวะ เพลิงเผาโลกลุกไหม้อย่างรุนแรงเปลี่ยนจิตวิญญาณส่วนที่เหลือให้เป็นเถ้าถ่านลดมันให้เหลือศูนย์อย่างแท้จริง หลินโม่อยู่สัมผัสถึงกำอย่างระมัดระวังท้ายที่สุดมันคือจิตวิญญาณส่วนที่เหลือของราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์และหลินโม่อยู่ไม่ต้องการสร้างกรรมใดๆกับราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์ เขาเดาว่าราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์อาจจะยังมีชีวิตอยู่และการสร้างกรรมกับบุคคลดังกล่าวจะไม่เป็นประโยชน์ต่อเขา โชคดีที่เขาไม่รู้สึกถึงพลังกรรมใดๆด้วยการตายของจิตวิญญาณส่วนที่เหลือแสงดาวจำนวนมากก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งในท้องฟ้าดาราของอาณาจักรลับนำความสว่างมาให้บ้าง จากนั้นดอกไม้เทพวูดก็ปรากฏขึ้นในท้องฟ้าดาราดอกไม้เทพวูดระดับสูงที่มี9กลีบ หลินโม่อยู่ด้วยความสงสัยเล็กน้อยรับดอกไม้เทพวูดไว้ในมือและนำดอกไม้เทพวูดอื่นๆออกมาด้วย ก่อนอื่นเขาหลอมรวมดอกไม้เทพบูธระดับสูง10ดอกเข้าด้วยกันก่อตัวเป็นดอกไม้เทพบูธ11กลีบ จากนั้นเขาก็หลอมรวมดอกไม้เทพบูธ10กลีบที่เคยหลอมรวมก่อนหน้านี้เข้ากับมัน กลีบที่12ก็เติบโตขึ้นเปลี่ยนให้เป็นราชันดอกไม้เทพบูธ12กลีบ ราชันดอกไม้เทพบูธที่อยู่ตรงหน้าเขาเหมือนกับดอกที่เขาเคยเห็นในหมอกทุกประการ ดอกไม้ทั้งดอกเป็นสีขาวบริสุทธิ์ปล่อยออร่าศักดิ์สิทธิ์งดงามกว่าหยกขาวเนื้อดีที่สุด ในแสงสีขาวยังมีพลังวิญญาณที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งล้นออกมาด้วย หลินโม่อยู่มั่นใจว่าการดูดซับราชันดอกไม้เทพวุฒินี้จะยกระดับจิตวิญญาณของเขาไปสู่ระดับใหม่ ปัจจุบันจิตวิญญาณของเขาเพิ่งถึงระยะปลายของขอบเขตอีกฟากฝั่งเทียบเท่ากับขอบเขตเซียนราชัน อย่างไรก็ตามในบรรดาเซียนราชันเขาเทียบได้กับเซียนราชันที่เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งเท่านั้นเช่นราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์ เขาประมาณว่าถ้าเขาดูดซับมัน เขาสามารถถึงจุดสูงสุดของขอบเขตอีกฟากฝั่งเทียบได้กับเซียนราชันผู้เฒ่าเช่นเซียนราชันห่าว หลินโม่อยู่ไม่รีบร้อนที่จะดูดซับราชันดอกไม้เทพวุฒิหลังจากการหลอมรวมของราชันดอกไม้เทพวุฒิท้องฟ้าดาราของอาณาจักรลับก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง แสงดาวถักทอเป็นอัครรูนขนาดมหึมาอัครรูนโบราณ3มิติ หลินโม่อยู่ไม่รู้จักอัครรูนโบราณนี้แต่เขาสามารถเห็นเบาะแสบางอย่างจากมัน ภายในอัครรูนโบราณนี้ดูเหมือนจะมีอีกมิติหนึ่งซ่อนอยู่ การซ่อนอีกมิติหนึ่งภายในอาณาจักรกลับมิติคู่ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาสามารถทำได้ ราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์มีวิธีการเช่นนี้และหลินโม่อยู่ก็ไม่แปลกใจ เจ้าหนูคุณค่อนข้างดี เสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นและหัวใจของหลินโม่อยู่เต้นรัวขณะที่เขามองไปที่ศูนย์กลางของอัครรูนโบราณ ที่ศูนย์กลางของอัครรูนโบราณร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้น ราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์เป็นราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง นอกจากนี้ราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์นี้ยังมีจิตวิญญาณส่วนหนึ่งด้วยหลินโม่อยู่มองเขาด้วยสีหน้าแปลกๆไม่รู้ว่าราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์กำลังทำอะไรอยู่ ราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์มองไปที่หลินโม่อยู่ด้วยรอยยิ้มเจ้าหนูไม่จำเป็นต้องมองฉันแบบนั้น คนที่คุณฆ่าไปนั้นเป็นจิตวิญญาณส่วนหนึ่งของฉันจริงๆและนี่ก็เป็นจิตวิญญาณส่วนหนึ่งของฉันเช่นกัน หลินโม่อยู่ก็เข้าใจบางอย่างในทันทีดังนั้นราชันวัน จึงได้เตรียมการไว้แล้ว เขาตระหนักว่าราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์จะไม่ทิ้งข้อบกพร่องใหญ่ขนาดนี้ไว้จิตวิญญาณส่วนที่เหลือที่รับรู้ถึงตัวเองไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เบื้องหลังราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์ยังคงควบคุมอยู่ ราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์แยกจิตวิญญาณส่วนหนึ่งของเขาและบำรุงด้วยอัครรูนจงใจปล่อยให้มันพัฒนาการรับรู้ถึงตัวเอง จากนั้นจิตวิญญาณส่วนอื่นของเขาก็เฝ้าติดตามทุกอย่างจากเบื้องหลังต้องการดูว่าผู้สืบทอดของเขาจะจัดการกับมันอย่างไร หลินโม่อยู่กล่าวว่าคุณไม่กลัวว่าฉันจะไม่สามารถรับมือกับมันได้หรือท้ายที่สุดนั่นคือจิตวิญญาณของคุณไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการ ราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์มองไปที่หลินโม่อยู่ฉันเชื่อว่าคุณสามารถรับมือกับมันได้หรือจะพูดว่าคนนั้นเชื่อว่าคุณสามารถรับมือกับมันได้ คนนั้น หลินโม่อยู่ตกใจความคิดแรกของเขาคือปรมาจารย์ลึกลับ ราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์กล่าวว่าการคาดเดาของคุณถูกต้องนั่นคือคนนั้น หลินโม่อยู่ถามว่าแต่การทำเช่นนี้มีจุดประสงค์อะไร ราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์ยิ้มนั่นคือสิ่งที่คุณต้องคิดเอง หลินโม่อยู่ถามว่าแล้วทำไมคุณถึงทิ้งจิตวิญญาณส่วนอื่นไว้เพื่อเฝ้าดูจากเบื้องหลังคุณต้องการทำอะไร ราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์กล่าวว่าไม่มีอะไรแค่สงสัย ราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์จากโลกนี้ไปนานแล้วและตัดขาดการเชื่อมต่อทั้งหมดกับมัน ไม่ว่าเขาจะทิ้งส่วนที่เหลือไว้มากแค่ไหนพวกเขาก็ไม่สามารถติดต่อร่างหลักของเขาได้ ดังนั้นการตอบสนองความอยากรู้อยากเห็นของเขาจึงไม่จำเป็นจริงๆแต่ราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์มีบุคลิกที่แปลกประหลาดใครจะรู้ว่าเขามีความคิดอื่นใดอีก ราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์กล่าวว่าเอาล่ะ ในเมื่อคุณผ่านการทดสอบและได้รับราชันดอกไม้เทพวูดฉันจะมอบมรดกให้คุณ ราชันดอกไม้เทพวูดเป็นสมบัติหายาก มีผลต่อผู้ฝึกฝนที่ต่ำกว่าขอบเขตสูงสุด แง่มุมที่มีค่าที่สุดคือมันสามารถสร้างร่างโคลนได้อย่างต่อเนื่อง แต่ร่างโคลนนั้นมีผลเฉพาะกับผู้ที่อยู่ต่ำกว่าขอบเขตอีกฟากฝั่งเท่านั้นซึ่งไร้ประโยชน์เล็กน้อย ไม่ว่าจะดูดซับมันโดยตรงหรือปลูกมันในจิตวิญญาณของคุณเพื่อเก็บเกี่ยวดอกไม้เทพวุฒิอย่างต่อเนื่อง ก็ขึ้นอยู่กับคุณ ขณะที่เขาพูดราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์ก็ชี้และอัครรูนโบราณในท้องฟ้าดาราก็เปลี่ยนเป็นไข่มุกตกลงไปในมือของหลินโม่อยู่ ไข่มุกนี้บรรจุรสกอที่ฉันทิ้งไว้ที่นี่สำหรับมรดกต่อไปคุณจะรู้หลังจากที่คุณเข้าใจอันนี้แล้ว เอาละงานของฉันเสร็จแล้วก่อนที่ฉันจะไปคุณมีคำถามใดๆหรือไม่ถามได้ตามสบาย จิตวิญญาณส่วนนี้ของฉันรู้เรื่องค่อนข้างมาก หลินโม่อยู่ไม่ลังเลหลังจากเพิ่งฆ่าจิตวิญญาณส่วนหนึ่งของเขาไปก็ไม่จำเป็นต้องสุภาพเขาถามโดยตรงว่าผู้อาวุโสเส้นทางศักดิ์สิทธิ์สามารถซ่อมแซมได้อย่างไร แม้ว่าหลินโม่อยู่จะได้รับคำตอบจากปรมาจารย์ลึกลับแล้วแต่เขาก็ยังไม่พอใจและต้องการถามอีกครั้ง ราชันสวรรค์ยันศักดิ์สิทธิ์ไม่ลังเลและตอบโดยตรงว่าเส้นทางศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถซ่อมแซมได้หากได้รับความเสียหายก็สามารถสร้างใหม่ได้ที่อื่นเท่านั้น ขณะที่เขาพูดสายตาของเขาก็ส่องประกายด้วยแสงดาวมองไปยังท้องฟ้าดาราที่อยู่ไกลออกไป หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ถอนหายใจเส้นทางศักดิ์สิทธิ์ทั้ง100เส้นทางได้รับความเสียหายและไม่มีเส้นทางใหม่ถูกสร้างขึ้นดูเหมือนว่ายุคปัจจุบันจะยากลำบากมาก